สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สวัสดีเราก็มาอยู่เกม Summoners War Chronicles กันอย่างเช่นเคยนะครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับ วันนี้เนี่ยผมก็จะมาอัปเดตข้อมูลกิจกรรมเพิ่มเติมให้กับเพื่อนๆกันครับ เพราะว่าล่าสุดนะครับหลังจากที่มัน reset วันนะครับ มันมีกิจกรรมใหม่นะครับ เพิ่มเติมขึ้นมาด้วยเพื่อนๆ นี่เลยครับ กดมาที่กล่องของขวัญนะครับ พอเลื่อนลงมานิดเดียวครับ ที่กิจกรรม season นะครับ มันจะมีอีก3อีเวนต์นะครับที่อัปเดตเข้ามา อันแรกเนี่ยจะเป็นส่งดอกไม้แทนใจนะครับ อันที่2ปิกนิกวาวุ่นรับใบไม้ผลิแล้วก็อันที่3ทำข้าวกล่องปิกนิกใบไม้ผลินะครับสำหรับกิจกรรมแรกนะครับส่งดอกไม้แทนใจเนี่ยไม่มีอะไรมากเพื่อนๆให้เราไปเคลียร์วิถีเติบโตนะครับมันจะได้ดอกไม้ฤดูใบไม้ผลิจำนวน200อันเพื่อนๆก็ dungeon แห่งการเติบโตเนี่ยเราเคลียร์ดันไหนก็ได้นะครับเอาที่เพื่อนๆสะดวกเลยนะว่าอยากจะเคลียร์ดันไหนนะครับ อันนี้ผมก็ลองมาเคลียร์ rune หา rune คีนะครับ เรียบร้อย ก็หลังจากที่เราเคลียร์วิถีการเติบโตครบนะครับไม่ว่าดันใดก็ได้นะครบ6รอบปุ๊บเราจะได้ดอกไม้นะครับเพิ่มเติมมา200อันเพื่อนๆซึ่งเราก็จะสามารถเอาดอกไม้ที่ได้มานะครับกดส่งของขวัญ ให้สมาชิกในกิลด์ได้นะครับและหลังจากที่เราส่งของขวัญให้กับสมาชิกในกิลด์แล้ว เราก็สามารถมากดรับของขวัญอีกทีหนึ่งนะครับตรงนี้ได้นะเพื่อนๆก็ของขวัญตรงนี้เนี่ยรู้สึกว่ามันจะรับได้วันละ1ครั้งเท่านั้นนะครับโอเคก็อันแรกจบนะครับต่อมาอันที่2ครับปิกนิกวาวุ่นรับใบไม้ผลิครับอันนี้เนี่ยมันจะเป็นกิจกรรมที่จะแจกวัตถุดิบที่เอาไว้ใช้ในกิจกรรมที่3อีกทีหนึ่งครับซึ่งทุกวันมันจะปลดล็อกภารกิจ1อย่างนะครับก็อย่างเช่นวันแรกนะครับเขาบอกว่าให้เราเคลียร์วิธีการเติบโตโดยใช้ธาตุน้ำซึ่งไอ้ธาตุน้ำตรงนี้เนี่ยมันเขียนกำกวมเพื่อนๆจริงๆแล้วอ่ะคือเราจะต้องใช้ไอ้ตัวนี้ครับตัวนี้เลยนะ ไอ้วิญญาณธาตุน้ำอันนี้นะครับไปลงนะมันถึงจะผ่านนะครับ ก็เดี๋ยวผมเคลียร์ให้ดูเลยนะวิธีเติบโตนะครับ ก็นี่นะครับวิธีเติบโตนะดันไหนก็ได้นะครับเอาที่เราสะดวกได้เลยนะ ก็เดี๋ยวผมลงเป็นอันนี้แล้วกันเพราะว่าอันนี้เนี่ยมันจะง่ายนะครับง่ายหน่อย ตัวไหนว่า element ธาตุน้ำนะครับก็ถ้าเกิดใครไม่มีเนี่ยคือตัวธาตุน้ำเนี่ยรู้สึกว่ามันจะมีดันแจกอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องห่วงว่าจะไม่มีนะครับนี่นะแบบนี้นะครับก็ต่อยไป เอาให้ผ่านเฉยๆแค่นั้นแหละครับ น้องเหมียวต้อย โอเคเรียบร้อยนะ <laughs> นอนกองไปด้วย โอ้โห ดู เลเวลพุ่งกระฉูดโคตรๆครับ20เวลและหลังจากที่เราลงเสร็จนะครับ quest เนี่ยมันก็จะเสร็จสิ้นเพื่อนๆแล้วเราก็จะได้รับของรางวัลนะครับ เป็นตรงนี้นะด้านขวาตรงนี้ครับตะกร้านี้เลย2อันนะครับซึ่งไอ้ตะกร้านี้เนี่ยเราก็จะเอามาใช้ในการทำข้าวกล่องอีกทีนึงครับสำหรับการทำข้าวกล่องเนี่ยมันจะมี2เวอร์ชันเพื่อนๆแบบแรกนะครับจะเป็นตะกร้าปิกนิกเราจะต้องใช้ตะกร้า1อันกับดอกไม้นะครับจำนวน 1,500 ดอกกับอีกอันนึงมันไม่ต้องใช้ตะกร้าครับใช้แค่ดอกไม้ทำได้เลยนะนั่นหมายความว่าอันซ้ายเนี่ยมันจะมี limit อยู่เพื่อนๆจำนวนครั้งที่ทำได้เนี่ยก็น่าจะเท่ากับตะกร้าที่มันแจกตรงนี้นะครับ7วันนะก็ถ้ามันแจก2อันทุกวันเนี่ยเท่ากับว่าเราจะทำตะกร้าเข้ากล่องเนี่ยได้ทั้งหมด14ตะกร้าครับและดอกไม้ที่เหลือเอาไปทำอะไรก็เอามาใช้ทำข้าวกล่องปิกนิกด้านขวาตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับสำหรับตะกร้าปิกนิกนะครับของที่เพื่อนๆจะได้เดี๋ยวผมลองแลกมาก่อน1อัน ก็เดี๋ยวมาดูนะครับว่าเราได้อะไรบ้างนะมันเขียนบอกอยู่ rune ตำนาน5ดาว1ชิ้นคัมภีร์เวทมนต์5ม้วนอุปกรณ์ไล่เวทมนต์10ชิ้นนะครับ นี่ครับของที่ได้เนี่ยก็จะเป็นตามนี้เลยเพื่อนๆโหเดี๋ยว อุปกรณ์ไล่เวทมนต์อันนี้ผมบอกเลยว่าโคตรดีครับมันเอาไว้ใช้ทำพวก วัตถุดิบนะครับในการอัปเกรด rune อีกทีนึงนะเสริมพลังให้ rune นะครับใช้เยอะมากๆ โอเคออปตันทานนี้ก็สวยนะครับก็เก็บไว้แล้วกันก็ตะกร้าปิกนิกจบไปนะครับส่วนข้าวกล่องปิกนิกนะครับ เพื่อนๆจะได้อะไรนะครับสิ่งที่เพื่อนๆจะได้ก็คือลมหายใจชีวิต50อัน essence เวทมนต์10อันนะครับแล้วก็ศิลาสวงสวรรค์ 3,500 ก้อนครับต่อ1กล่องนะก็แน่นอนว่ามันทำได้ unlimited นะครับและสิ่งที่หลายคนน่าจะอยากรู้นะครับว่าไอ้ดอกไม้เนี่ยเราหาได้จากไหนบ้างนะครับอย่างแรกสุดนะครับแน่นอนได้จากกิจกรรมแรกนะครับส่งดอกไม้แทนใจตรงนี้เนี่ยจะได้ดอกไม้ 1,000 นะครับน่าจะทุกวันนะมากดรับกันด้วยนะครับและนอกเหนือจากกิจกรรมนะครับเพื่อนๆก็ยังมีโอกาสได้จากการล่าสัตว์ประหลาดขุดแร่หรือว่าเก็บรวบรวมวัตถุดิบต่างๆนะครับพูดง่ายๆก็คือมันตกจากมอนทุกตัวในเกมนะครับมีโอกาสตกก็ถ้าเกิดใครที่ไม่มีเวลานะครับแล้วก็อยากได้ดอกไม้เพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถไปปล่อยฟาร์ม map ไหนก็ได้นะเอา map ที่เราเคลียร์เร็วที่สุดนะครับอันนั้นคือโอเคแล้วนะหรือถ้าใครมีเวลาอาจจะไปขุดแร่รวบรวมกิ่งไม้รวบรวมวัตถุดิบต่างๆนะครับเพื่อเอามาปลดล็อกทักษะอาชีพหรือว่าเอามาขายในศูนย์แลกเปลี่ยนก็ได้นะครับเพราะตรงนั้นเนี่ยก็มีโอกาสได้ดอกไม้นะครับที่ไว้ใช้ทำข้าวกล่องปิกนิกเหมือนกันนะโอเคก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มาแนะนำกิจกรรมเพียงเท่านี้ครับสำหรับใครที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับแล้วก็ไม่อยากพลาดข่าวสารเทคนิคเกม Summoners War Chronicles นะครับก็อย่าลืมกดติดตามช่องของผมไปด้วยนะครับพร้อมกับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเวลาที่ผมลงคลิปเนี่ยจะได้ไม่พลาดกันนะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมก็เอาไว้เท่านี้แล้วกันแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ
シャイニングスター綴れば夢に眠る幻が手のひらに降り注ぐ新たな世界へ I'll be for my sensation 果てしない道の向こうでまぶたの裏。